ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ King Kong TV นะครับอ่าโอเคครับวันนี้จะมา สอนลง ลง mod นะครับ mod กระเป๋าร่มนะครับ ใช่ครับอันดับแรกคุณต้องมี mod แบบนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลิ้งโหลดจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ใช่ครับเราต้องมี mod นะครับนี่นี่คือ mod นะกับการแตกไฟล์นะครับแตกไฟล์ออกมาเลยแตกไฟล์นะดูยัง แตกยังไงวะ เหี้ย เออโอเคแตกแล้วก็ลบทิ้งแม่งเลยโอเคครับมันก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เปิดขึ้นมาครับมันจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ใช่ไหม เราต้องไปลงใน ไอ เอ็ม จี นะครับ ไอ เอ็ม จี เป็นไงครับคอมผมสุดยอดไหมครับ <laughs> ผมไปตั้งค่าให้มันเป็นคลาสสิกนะมันจะได้เร็วขึ้นนะครับ ไอ เอ็ม จี นะเดี๋ยวผมไปหา ไอ เอ็ม จี แบบ ไอ เอ็ม จี ไม่รู้เอาไว้ไหนเนาะ หลงหลงลืมลืมหมดเลย โอเค นี่ครับ ไอ เอ็ม จี หนึ่งจุดห้า นะครับเปิดมันขึ้นมาครับ ใช่ครับใช่แล้วเปิดมันขึ้นมาครับ นี่ครับมาที่ gta san ครับปึ๊บ ไอ้กดตรงนี้นะสีเขียวๆเล็กๆนี่ครับนี่ครับ แล้วก็ไปที่เดี๋ยวจะสอนไปที่ไอ้ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะนี่ ตัวนี้นะครับ จากนั้นให้ นี่ เอาบทนี่แล้วก็มากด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 ที่ Open นะครับนี่ นี่อันที่จริงผมลงไปแล้วนะครับ แล้วก็กด Save เพื่อให้มัน save เอโอเคก็ประมาณนี้ครับนี่ โอเคทำอะไรดีครับก็จบแล้วนะทำอะไรกันต่อเดี๋ยวก็ลบทิ้งไปเลยนะครับนี่ลบแม่งให้หมดนะนี่เอาไว้ก็หนักเครื่องนะครับ ความผมก็เป็นอะไรกากๆนะครับช่วงนี้มันแย่นะครับ ยังต้องฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญให้ ฝากไลค์เพจให้ด้วยนะครับนี่ครับเพจนี้นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ คนละไลค์สองไลค์ครับ เพื่อเป็นส่วนบุญแก่ผมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกระเป๋าร่มกันไหมเข้าไปในเกมนะครับรอสักครู่ ก็เห็นในกระเป๋าร่มก็เป็นไงครับสวยไหมครับ ก็เป็นสีเขียวๆแล้วมันก็สวยอยู่นะครับ ไปไปไปทอล์คคาโร่ไหมครับเผื่อมีอะไรให้ฟังกันนะครับ อู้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 มันเกิดอะไรขึ้นในทอล์คคาโร่ครับ อู้ เรามันแย่นะครับ เออเราอย่าไปสนใจนะครับเรา ทำอะไรเยอะจบคลิปสิวะเออมันสมควรจบตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย โอเคครับ อย่าลืมนะครับไลค์เพจให้ด้วยนะครับ ส่วนลิงก์โหลดก็ใต้คลิปนะครับโอเค